เดี๋ยวจะลงให้ชมพี่น้อง เช้าวันที่สองแต้มที่สองเจ้าขุนแผนครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะเอาลงให้ชมนะพี่น้อง นี่ครับผม เลยเสียงกลางครับพี่น้องกลมๆเลยครับนกตัวนี้ครับนะครับ นกกลางครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนะครับเห็นไหมครับ นี่หางหักลง เลยเสียงกลางกลมๆครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับเช้าวันที่สองแต้มที่สองเจ้าขุนแผนนะครับ เสียงกลางกลมๆนะครับพี่น้องสวยๆเสียงสวยมากครับเสียงเพราะมากครับเลยครับ อ่าผมว่าจะมาใจเจ้าเสียงใหญ่ครับตัวนี้มาเข้าก่อนครับเสียงกลางมาเข้าก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับเสียงกลางกลมๆครับ เช้าวันที่สองแต้มที่สองเจ้าขุนแผนครับนี่ครับ โอเคครับพี่น้องนะครับ โอเคครับผม เช้าวันที่สองของเจ้าขุนแผนครับเฉลยแต้มที่สองครับผมนะครับนี่ครับ ที่ป่าศรีสวัสดิ์ครับน้องนี่ครับ นี่ครับเฉลยเสียงกลางๆกลมๆนะครับพี่น้องครับนะครับเสียงเพราะมากครับพี่น้องนะครับเฉลยตัวนี้นะครับ นี่ครับ เช้าวันที่สองวันนี้ครับผมขุนแผนจัดแต้มที่สองนะครับผมใบไม้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใบไม้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ แผนจัดแต้มที่สองแล้วเช้าที่สองนี่ครับนี่ครับเฉลยครับสวยสวยงามเสียงกลางกลมๆครับผม ติดตามครับวันนี้ครับก่อนจะกลับวันนี้ครับ อีกวันหนึ่งครับผมเราจะสู้กันแล้วก็ ดูซิว่าขุนแผนจะทำได้กี่แต้มครับวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็สามแต้มครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้ก็ไม้แรกก็หนึ่งแต้มไม้สองก็อีกหนึ่งแต้มสองแต้มนะครับเพราะว่า ไม้แรกใส่ กินกาแฟพอดินเราตื่นแต่เช้ามาดีเสียงนกป่าขันครับก่อนกินกาแฟครับผม วันเรานอนริมเขื่อนศรีนครินทร์ครับวันนี้สันเขื่อนครับผมเข้ามาลึกพอสมควรครับผมนะครับ ถ้าคนไม่รู้จักที่จากทางเนี่ยจะเข้ามายากมากครับนะครับ เช้าวันที่สองที่ศรีสวัสดิ์แต้มที่สองเจ้าขุนแผนครับผมขอบคุณครับ